ช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นวันนี้ติดตามการดำเนินโครงการคุณสู้เราช่วย ล่าสุดรัฐบาลได้เพิ่มเกณฑ์คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมมาตรการและขยายระยะเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ เพื่อให้สามารถช่วยลูกหนี้ได้มากขึ้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
ตั้งแต่มีการเปิดโครงการคุณสู้เราช่วยระยะแรกจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา มีลูกหนี้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนทั้งสิ้น 1,400,000 ราย ครอบคลุม 1,900,000 บัญชี พบว่ามีลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการจำนวน 630,000 ราย เป็นยอดหนี้ทั้งหมด 460,000 ล้านบาท ยังมีลูกหนี้กลุ่มเปราะบางจำนวนมากที่มีปัญหาในการชำระหนี้ และพบว่ายังมีลูกหนี้ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง แต่บางส่วนไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เนื่องจากมีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้มีการขยายระยะเวลาลงทะเบียนคุณสู้เราช่วยระยะที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 และให้ความช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่ 2 ที่ยังคงยึดหลักการสำคัญเช่นเดียวกับระยะที่ 1 โดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าได้มีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติให้ครอบคลุมถึงลูกหนี้ที่มีการค้างชำระตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปจนถึงค้างชำระเกิน 365 วันที่เคยมีการปรับโครงสร้างหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้และเพิ่มคุณสมบัติให้มาตรการจ่ายปิดจบครอบคลุมลูกหนี้ที่มียอดหนี้ 10,000 บาทสำหรับหนี้ที่ไม่มีหลักประกันและ 30,000 บาทสำหรับหนี้ที่มีหลักประกันรวมถึงได้เพิ่มมาตรการใหม่จ่ายตัดต้นให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่ลูกหนี้ที่ค้างชำระเกิน 90 วันซึ่งมีสินเชื่อไม่มีหลักประกันยอดหนี้คงค้างไม่เกิน 50,000 บาทผ่อนชำระขั้นต่ำที่2% เป็นเวลา 3 ปี
การที่รัฐบาล ตั้งใจที่จะแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้ค้างชำระณวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นั้นเข้าสู่ภาวะที่ปลอดหนี้ให้ได้นะครับนั่นคือหนึ่งความตั้งใจของรัฐบาลที่จะเข้าไปช่วยการแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะการแก้หนี้นั้นจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเบาภาระลงนะครับแล้วก็จะเป็นผลต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวม
ด้านนายพยงศรีวณิชประธานกรรมการสมาคมไทยกล่าวว่ามาตรการคุณสู้เราช่วยระยะที่ 2 จะสามารถปรับโครงสร้างหนี้ประชาชนในเชิงรุกให้กับกลุ่มเปราะบางได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามต้องทำควบคู่ไปกับการสร้างรายได้และผลักดันให้ผู้ประกอบการมีการปรับตัวรวมถึงเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
มาตรการถัดไปที่คิดว่าคงอยู่ในช่วงที่กำลังเร่งพูดคุยกันก็คือในเรื่องของมาตรการเสริมสร้างทักษะแรงงานเพื่อนำไปสู่ความสามารถในการแข่งขันและความสามารถสร้างรายได้ที่พอเพียงกับการดูแลธุรกิจรวมไปจนถึงการดูแล ครอบครัว ได้อย่างเหมาะสมนะครับ
จากการผลักดันจนทำให้เกิดโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่ 2 จึงเห็นได้ว่าโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาหนี้ในระยะสั้น แต่เป็นการวางรากฐานให้ลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง ได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตทางการเงินใหม่อย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ปฏิพล สถาพรหมมา รายงาน